ไม่ควรเก็บคริปโตในกระดานเทรด สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมครับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร cryptocurrency นะฮะแล้วก็การลงทุนต่างๆเทคโนโลยีต่างๆผ่านทาง Cryptotalk ครับ แล้วก็ทางช่อง CV Studio ด้วยนะฮะผมไงก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้มีคำเตือนอีกแล้วนะฮะคำเตือนนะสำคัญมากๆเลยในช่วงนี้นะฮะ ทำไมนะคุณถึงไม่ควรเก็บคริปโตไว้ในกระดานเทรดนะครับเรามีเหตุผลมาบอกเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าปัญหาในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นการล่มสลายฮะของกระดานเทรดต่างๆทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็น Mt. Gox นะฮะ FTX หรือว่า Zipmex นะที่ไม่สามารถที่จะ เปิดให้ลูกค้าถอนเงินหรือสินทรัพย์ดิจิทัลออกจากกระดานเทรดได้นะฮะส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนก็เริ่มมองหา hardware wallet นะครับหรือว่าแนวทางการเก็บสินทรัพย์ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็กระดานเทรดนะฮะเป็นแพลตฟอร์มที่คุณสามารถที่จะแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลนะเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วนะฮะ แต่ว่า ถึงแม้ว่ากระดานเทรดจะมีวัตถุประสงค์เพื่อการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลแต่ก็ สามารถเป็น wallet ได้ในเวลาเดียวกันนะเหมือนอย่างเช่นที่เราใช้พวก Binance นะฮะหรือว่าจะเป็น Bitkub ก็ตามนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามฮะการเก็บเงินไว้บนกระดานเทรดนานๆนั้นเนี่ยกลับไม่ปลอดภัยอย่างที่คิดครับเนื่องจากว่า ตามข้อมูลนะฮะของแพลตฟอร์มวิเคราะห์บล็อกเชนเปิดเผยว่าเงินมากกว่าหลายพันล้านดอลลาร์เนี่ยได้หายไปจากกระดานเทรดครับแล้วก็แพลตฟอร์ม DeFi อื่นๆจากการโจมตีหลายประเภทนะครับ Exchange ครับประสบกับรูปแบบต่างๆของการโจมตีทุกครั้งนะครับซึ่งที่พบบ่อยที่สุดคือการแฮ็กนะอาชญากรสามารถแฮ็กเข้าสู่การแลกเปลี่ยนแล้วก็เข้าถึงเงินทุนที่ถือโดยการแลกเปลี่ยนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของลูกค้าครับไม่ใช่ของแพลตฟอร์มเองนะฮะซึ่งก็หมายความว่าเงินทุนของคุณเนี่ยที่จะประสบกับการโจมตีดังกล่าวเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากนะครับในช่วงไตรมาสแรกของปี 2023 นะฮะ เงินประมาณ 950 ล้านดอลลาร์นะฮะสูญเสียไปจากการแฮ็กแล้วก็การหลอกลวงนะฮะ แม้ว่าตัวเลขนี้จะลดลงจากปี 2022 ครับที่หายไป 1.3 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกครับ แต่ก็ยังเป็นจำนวนที่ถือว่าสูงมากนะแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างสูงสุดเลยนะฮะ ก็น่าเสียดายนะที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่าการแลกเปลี่ยนครั้งต่อไปจะถูกโจมตีหรือไม่นะดังนั้น จะเป็นการดีกว่าครับถ้าเกิดว่าจะไม่เก็บคริปโตที่หามานะฮะไว้ในกระดานเทรดนะครับแม้แต่การแลกเปลี่ยนที่มีการป้องกันมากที่สุดก็อาจถูกโจมตีได้ครับเนื่องจากว่าแฮกเกอร์เองก็ยังคงอัปเกรดเทคโนโลยีของตนต่อไปเช่นกันนะครับ ในไตรมาสแรกของปีนี้นะฮะเพียงเดียวมีเงินมากกว่า 950 ล้านดอลลาร์สูญเสียไปจากการถูกแฮกนะครับ แล้วก็ ถึงแม้เอาจริงนะมันลดลงมาจากปีก่อนๆแต่มันก็ไม่เคยน่าไว้วางใจนะครับ แล้วก็แม้ว่ากระดานเทรดเนี่ยจะไม่ได้รับการโจมตีนะจากการถูกแฮ็กนะครับแต่ก็มีแนวโน้มที่อาจที่จะปิดตัวลงได้นะโดยมีเคสตัวอย่างได้แก่การเสียชีวิตของ CEO ของ Quantica CX ครับที่รับผิดชอบจัดการ private key ของลูกค้าที่ถือครองไว้นะฮะ รวมมากกว่า 190 ล้านนะก็ไม่สามารถกู้คืนเงินเหล่านี้ได้นะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าทั้งหมดก็ยังไม่มีโอกาสได้กู้เงินของพวกเขาคืนเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะฮะแต่ว่า ไม่ใช่แค่ความตายเท่านั้นครับที่ทำให้เงินของคุณไม่ปลอดภัยต่อไป เนื่องจากว่ายังมีการ rug pull นะหรือว่าปิดโปรเจกต์หนีนะหอบเงินนะนำเงินของนักลงทุนออกไป แล้วก็ไม่สามารถเรียกคืนเงินดังกล่าวได้นะครับแม้แต่บาทเดียวนะอีกทั้งยังมีเหตุการณ์ของกระดาน FTX ครับ ที่ลูกค้าเนี่ยแห่ถอนเงินจำนวนมากจนกระทั่งกระดานเทรดเนี่ยจำเป็นต้องปิดตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากว่าสภาพคล่องเนี่ยของบริษัทเนี่ยมันวิกฤตนะครับก็แทนที่จะคุณจะเก็บคริปโตไว้บนกระดานเทรดนะ ก็ลองเปลี่ยนมานะถือเอาไว้ใน เป็น hardware wallet นะฮะ นะซึ่ง wallet แบบนี้เนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่จะถือ private key นะเอาไว้เองนะครับก็ นะต้องบอกว่าอย่างนี้เปลี่ยนมาไว้ในกระเป๋าที่คุณสามารถ ดูแลเองได้อาจจะดีกว่า ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าคุณลืม private key หรือว่า อะไรก็ตามอ่ะมันอาจจะเสี่ยงอยู่แต่ มันอาจจะดีกว่าก็ได้ในการเก็บบนกระดานเทรดนะครับทั้งนี้เนี่ย Hardware Wallet เนี่ยนะฮะก็ได้รับความนิยมอย่างมากครับได้แก่ Exodus หรือว่า Ledger Nano S นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ใช้อยู่เช่นกัน แต่เอาจริงมันไม่ได้เก็บได้ทุกเหรียญ ถ้าเกิดคุณเก็บเหรียญมีมเหรียญเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้โหยากเลยนะครับผม คุณสามารถคัดลอก private key เก็บไว้ที่ปลอดภัยเพื่อให้สามารถกู้คืนกระเป๋าเงินนะหากเกิดสิ่งผิดปกติขึ้น แต่เอาอย่างแต่ว่าปัญหาเดียวกันก็คือถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไปคุณตายกระทันหัน ไม่มีใครรู้ private key ของคุณ หรือ private key นั้นหายอะไรเงี้ย มันก็ลำบากเลยเช่นกันนะครับ ก็อันนี้เป็นว่า คุณต้อง รับผิดชอบนะเงินของคุณเองก็แล้วกันนะไม่ว่าคุณจะอยากเก็บไว้ที่ไหนก็ตาม เก็บในกระดานเทรดก็ดี เก็บใน hardware wallet ก็ดี ทั้งหมดมีความเสี่ยงหมด นะครับ ไม่มีใครการันตีได้ว่าคุณจะสามารถเก็บเงินนั้น ได้ปลอดภัยแค่ไหน เอาเป็นว่ายังไงก็ระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันนะฮะแล้วก็กระจายความเสี่ยงเก็บในหลาย ๆ รูปแบบด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเตือนสติเตือนภัยให้กับคุณก็แล้วกันนะฮะยังไงก็ ฝาก support ช่องนี้ด้วยนะฮะเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปนะ โอนมาที่นี่ฮะ True Money Wallet หรือว่าเติมเงินมาเลยนะฮะง่าย ๆ นะครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ